เจ้าเสียสติไปแล้วหรือเจ้านั่นมันอันตรายเกินไปนะหากว่ามันทรยศพวกเราขึ้นมากันล่ะหืมเช่นนั้นก็อาจจะยิ่งดีไปกว่าเดิมเพราะคนบ้ามันต้องทำสิ่งบ้าๆดังที่ตนต้องการยังไงล่ะจะเจ้าเจ้าอย่าได้ลืมไปว่าสายเลือดของมันมีความเกี่ยวข้องกับคนผู้นั้นเฮ้อ ข้าจะลืมไปได้ยังไงกันข้าทราบดีว่าเขาเป็นหลานชายของท่านผู้นำเส้นทางทมิฬเทพปีศาจดาบสวรรค์ทำลายล้างแก้วจุนหยุง และลูกชายของผู้นำคนปัจจุบันแห่งสวรรค์มืดมิดนั่นมันก็ทำให้เขาดูมีคุณค่ายิ่งมากนักแต่หากว่าเขาเกิดตายในน้ำมือของเด็กพวกนั้นจากสถาบันยุทธ พายุลูกใหม่ก็จะถึงเจียงหูแน่นอนเออเออ เออ เออ จะว่าไงนะ จะให้เขาโจมตีโดยใช้เคล็ดวิชาคุมจิตอย่างนั้นหรือใช้เคล็ดควบคุมจิตกับคนที่เสียสติเนี่ยนะฮะ ต่อให้ไม่คิดถึงผลที่ตามมาแต่มันก็เป็นไปได้ด้วยอย่างนั้นหรือทำไมจะไม่ได้ล่ะคนบ้าสิง่ายต่อการควบคุมหากผู้ที่ลงมือคือยอดฝีมือที่เชี่ยวชาญไม่มีเหตุผลที่จะทำไม่ได้หรอกนะบางทีทั้งสองคนนั้นอาจจะไปถึงแล้วก็ได้แปดนักฆ่าไม่นึกว่าพวกเขาทั้งสองจะเคลื่อนไหวแล้ว หากเรื่องมันมาถึงเช่นนี้แล้วแล้วก็ เจ้าก็คงจะไม่ใช่ผู้เดียวที่อยู่เบื้องหลังแล้วนายน้อยหนึ่งล่ะเขารู้เรื่องนี้ไหม ทายาทนักบุญดาบ ผู้ชนะรายการประลองยุทธแห่งสามนักบุญลูกสาวของผู้นำยุทธภพและศิษย์ของจักรพรรดินีดาบทายาทของนักบุญศาสตราและลูกสาวเพียงคนเดียวของผู้อำนวยการสถาบันยุทธ หืม ไม่ว่าคนไหนจะหายไป เจ้าก็คงจะค้นพบว่าอิทธิพลของตระกูลมันได้ไปถึงเจ้า อารายองเอ๊ะนี่พวกเราต้องทำแบบนี้จริงหรือมันจะมีปัญหาตรงไหนกันเออเออมันก็สบายตัวจริงๆนั่นแหละแต่หากว่าพิจารณาจากคนที่อยู่ด้านล่างแล้วเออเออข้าเต็มใจจะลงไปช่วยด้านล่างนะไม่ได้ไม่ได้ก็ในเมื่อคนที่อยู่ข้างๆของเจ้าทำตัวสบายใจเฉิบได้อยู่เลยอ่ะเออจางฮงหลับไปแล้วข้าจะสบายใจกับการให้รุ่นพี่อำนวยความสะดวกให้ได้ยังไงกัน เฮ้ย ซันซานเอาท่อนซุงลงข้างล่างหน่อยน่าจะดีกว่านี้นะอ่าข้าไปด้านล่างแทนก็ได้ไปเปลี่ยนกันเถอะกะที่สามมาด้านหน้าเลยเอ้ย ถึงกับของข้าแล้วเหรอเนี่ยพวกเราจะไปทำอะไรได้ล่ะก็เมื่อท่านอาวุโสต้องการให้เหล่ารุ่นพี่นั้นต้องการฝึกตน พวกเราคงทำได้แค่ให้กำลังใจแล้วนะใช่ไหมผู้อาวุโสยอมโด อืมไอปีศาจเป็นเจ้าต่างหากที่สั่งการพวกเขาแต่ข้าก็ไม่ได้ต้องทนทุกข์อะไรนี่พวกเราขี่ม้าแบบนี้มันจะไม่เป็นอะไรใช่ไหมหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแฮมแฮม พวกเราอาจจะเป็นคนที่ตกอยู่ในปัญหาแทนเอานะสิเพราะพวกเราเกือบจะแย่แล้วตอนที่พยายามจะหยุดเขาเจ้าหยุดแค่นี้ไม่ได้หรือให้อภัยพวกเขาเถอะพวกเขาก็ดูเหมือนจะเออ เอ่อเดี๋ยวพวกเราจะมอบค่าตอบแทนให้เอง นายน้อยบีไว้ชีวิตพวกเขาสักครั้งเถอะ พวกเราอาจจะมีปัญหาภายหลังเอาได้นะโห ค่าตอบแทน อืม ถ้าเช่นนั้นก็หากข้าปล่อยเจ้าไป เจ้าจะไม่มาก่อกวนหน่วยคุ้มกันใช่ไหมนั่นแน่นอน ข้าขอสาบานภายใต้นามของข้าเลย เช่นนั้นข้าคงต้องเอาแค่ของที่เจ้าติดตัวมาก็แล้วกัน มีใครจะโต้แย้งอะไรหรือไม่ไม่ไม่ พวกเราไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ หลังจากที่พวกเราให้ค่าตอบแทนเข้าไป พวกเราก็ไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อม้าครบทุกคนเลยนะ ทำไมเขาไม่ใช้โจรเหล่านั้นมาทำงานแทนล่ะ ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว หยุดบนก่อน รุ่นพี่หงแดงทั้งหลายอยากให้เหล่ารุ่นน้องไปช่วยด้านล่างหรือไม่ อ๋อไม่ นี่คือการฝึกฝนของพวกเรา อ่า พวกเราสนุกกับการลากดึงเสบียงนะ อ่า ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าข้าจะได้เห็นอะไรแบบนี้ เจ้าจะไม่ไปร่วมกับสหายของเจ้าหน่อยหรือ ข้าไม่รู้จักกับคนเหล่านั้น <laughs> ปล้นโจรกลางวันแสกๆ แล้วก็ยังทำอะไรแปลกๆอีกนับคณาหัวของเจ้านั่น มันมีความคิดบ้าๆแบบไหนกันนะ ข้าเองก็อยากรู้ แต่ไม่มีทางที่จะทำได้เลย แม่นางนาเองก็ไม่รู้ นางอยากรู้เกี่ยวกับบิลิยอน วิหกน้ำแข็งผู้นี้ไม่เคยชายตามองบุรุษใดๆเลยเนี่ยนะ ฮะ เขามันก็แค่คนชั่วช้าเท่านั้นแหละ อย่าได้ให้ความสนใจมากเลยนะ อย่าได้ไปยุ่งเกี่ยวกับคนเช่นนั้นเลย ทำไมคนที่งดงามเช่นเจ้าจะต้องอยากไปรู้เกี่ยวกับคนเลวๆอย่างนั้นด้วยล่ะ บุรุษดีๆมีออกจะเยอะแยะ หืม น่าจะถึงแล้วล่ะ โอ้ อิสระแล้วเว้ย จางฮง พวกเราถึงแล้วล่ะ ยิ่งแก่ก็ยิ่งหลับง่าย เขาก็ว่ากันแบบนั้นแหละ ฮะ ข้าอายุยี่สิบห้านะเฟย <laughs> ในที่สุด ในที่สุด ข้าได้ยินมาว่าจะมีปรมาจารย์คนใหม่มาสอนเราที่บูตึง <laughs> ดังนั้นชีวิตของพวกเรา น่าจะดีขึ้นสินะ ถังซาม อย่าได้คาดหวังมากเกินไปนักเลยนะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเจ้าก็น่าจะรู้ดีนี่ คุณซังกล่าวถูกแล้ว โดยเฉพาะมีคนคนหนึ่งอยู่กับพวกเราตอนนี้ พวกเราคาดเดาไม่ได้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สี่วันต่อมา โอ้ หน้าผาที่เต็มไปด้วยเมฆหมอก <laughs> เช่นนั้น ลองไปสำรวจหน่อยก็แล้วกัน ข้ามองไม่เห็นเขาแล้ว เมื่อกี้เขากระโดดลงไปใช่ไหม หรือว่าเขาหมดหวังกับชีวิตอะไรทำนองนั้นหรือเปล่า แต่สีหน้าเขามันไม่ได้บอกแบบนั้นนะ อ่า หัวหน้าหน่วยล่าจิต ซูด็อกโก ก็ไม่รู้หรอกนะว่าคิดอะไรอยู่ แต่กระโดดลงไปแบบนั้น เออ มีแต่ความตายที่รออยู่เท่านั้นแหละ นั้นพวกเราไปตามเก็บศพเขาดีไหมขอรับ ไม่ต้องพวกเจ้าสามคนประจำการอยู่ที่นี่ ส่วนที่เหลือล่าถอยก่อนนเรศดาษนั้นได้สั่งการให้พวกเราจับตาดูเขา และก็หยุดเขาเมื่อกระทำสิ่งใดที่อาจจะทำลายชื่อเสียงได้ ต่อให้เขาจะยังไม่ตาย แต่ก็คงจะเป็นการดีกว่าที่จะไปรายงานในขณะที่ให้คนประจำการไว้ ในเมื่อมันก็กลายเป็นเช่นนี้แล้วอ่ะฮะ แล้วนเรศดาบสั่งการจะว่าเช่นไรบ้าง อือฮึ เข้าใจแล้วละ เอาเป็นว่าข้าจะปิดตาให้ข้างหนึ่งก็แล้วกัน ในทางกลับกันข้าขอให้เจ้าลำดับความสำคัญของความปลอดภัยของเหล่าเด็กๆไว้อันดับหนึ่งด้วย และก็จัดการกับปัญหาที่พวกเขาอาจจะก่อ ต่อให้จะมีคนประสงค์ร้ายมาอีกรอบ เหมือนตอนที่อยู่บนเรือ แต่ที่นี่บูตึง ดังนั้นคงจะไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นได้ กลุ่มสอง สาม สี่ล่าถอยกลับไปที่สถาบันเพื่อรายงานข้อมูล ส่วนกลุ่มที่หนึ่งจะอยู่ที่นี่เพื่อจับตาดูเหล่าหงแดง และตามหาศพของเจ้าเด็กคนนั้นด้วย รับทราบ ทุกคนออกตามหาศพ หากเขายังไม่ตาย ให้จัดการตามความเหมาะสม ทราบ ว้าว เกือบจะถึงแล้วฮะ ก็เริ่มการค้นหาเลยก็แล้วกัน เมื่อจุนโฮยังหาเจอได้ แล้วทำไมข้าจะทำไม่ได้บ้างล่ะ สี่วันก่อนหน้า บูตึงมียอดเขาหยุนไห่และสีเซียว และยังมีตำนานที่เล่าลือกันว่ามีตำรายุทธที่หลับไหลอยู่ในถ้ำไทจิ และหน้าผาไทจิถ้าพูดถูกจริงๆ มันมีตำนานแบบนี้อยู่ อืม ดีไม่ดีอาจจะมีสมุนไพรชั้นยอดอยู่ด้วยก็ได้นะ <laughs> ที่วิ่งมาสไกลก็เพราะแบบนี้นี่เองหรือ ช่างเป็นแรงกระตุ้นที่ดีจริงๆ ใช่แล้วล่ะ ข้าถึงขั้นอาสาเป็นคนคุ้มกันร่วมกับหน่วยงานคุ้มกันที่ราบกลางในช่วงขากลับเลยนะ มิเช่นนั้นข้าก็คงจะไม่มีโอกาสได้ไปยังบูตึง อ่า บางทีหากเป็นบูตึง อาจจะมีอยู่จริงๆก็ได้นะ เอ่อ เพราะมันน่าจะอยู่ในจุดที่คนภายนอกเข้าถึงยากที่สุดนะหืมแต่นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนี่ แต่ปัญหาคือแม่นางจินโซจะต้องคุ้มกันคนจากหน่วยงานคุ้มกันที่ราบกลางอีกที อืม นั่นใช่ปัญหาซะทีเดียว เพราะตอนที่พี่สาวใหญ่อยู่ระหว่างการฝึกปิด ข้าเองก็แค่ไปทำหน้าที่ปกป้องพี่หญิงนา ฮะ มันน่าตรงข้ามซะมากกว่า ไม่สนหรอกผู้อาวุโสยอมโดอนุญาตแล้ว ข้าก็แค่บอกว่าข้าจะอยู่ใกล้ๆในขณะที่คนอื่นฝึกปรือ อืม อืม บางทีการให้นางไปด้วย ก็อาจจะทำให้เจ้านั่นลงมืออะไรได้น้อยลงก็ได้ เออ เอาเช่นนั้นก็แล้วกัน นั้นเจ้าก็ไปอยู่กับแม่นางนาก็แล้วกันนะ ตอนนี้ข้าก็ผ่านคุณสมบัติแล้ว ระหว่างนั้นข้าก็จะสำรวจให้ทั่วเพื่อตามหาขุมสมบัติ <laughs> ฟังดูน่าสนุกดีนะ หากการเจอกับโชคลาภนะ มันจะง่ายได้ขนาดนั้นเลยหรือ ศิษย์ของบูตึงก็น่าจะพบไปแล้วสิ ข้าเป็นศิษย์ภายนอก ดังนั้นตัวข้าก็ยังไม่เคยไปทั่วทุกที่เช่นกัน แต่ข้าก็ยังแปลกใจที่ยังมีคนเชื่อเรื่องเช่นนั้นอยู่ <laughs> ก็แค่เผื่อว่าจะเจอนะ ก็ไม่ได้บอกว่าเชื่อไม่เชื่อสักหน่อย อืม สี่วันหลังจากนั้น ปัจจุบัน เอ๋ นี่มันถ้ำที่ว่างเปล่านี่ ชิ ตรงนี้ก็ไม่มี มันก็แค่สระน้ำปกติทั่วไป อืม ผู้คนมักจะกล่าวว่าเมื่อใดที่ตกผา เจ้ามักจะพบกับโชคลาภ แล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ โห กลิ่นเช่นนี้ โฮ เจ้ารู้สึกได้สินะ เฮ้อ เอออะไรนะ ได้รับบาดเจ็บมาหรืออย่างไรใช่แล้วเออ ท้องของข้ามันกำลังล่ำร้องอย่างเจ็บปวดเลยล่ะนั่นมันความอยากของเจ้านี่เจ้าเด็กหนุ่มที่ไร้แก่นสารจริงเชียว หัวหน้าข้าปกตินะเอ่อฝีมือของท่านน่าเลื่อมใสนักสามารถควบคุมความร้อนได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะจากกลิ่นก็บอกได้ว่าปรุงได้อย่างดีนี่เจ้ารับรู้เรื่องนั้นได้หรือหนุ่มน้อยเอ๋แล้วเจ้าทำอะไรนะอ๋อก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะเพียงก็แค่สร้างของบางอย่างเพื่อให้ท่านได้ทานได้สะดวกนะนะอ่ะอีกอย่างมันก็น่าจะเป็นปัญหาใหญ่นะหากว่าท่านทานมากเมื่ออายุมากไปแล้วนะเอ่อในเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าน้อยจะขอช่วยท่านเอง <laughs> เป็นความคิดที่เรียบง่ายจนข้าไร้คำพูดเลยจริงๆเช่นนั้นก็ได้หากว่าเจ้ายินยอมจะทำตามกฎข้าก็จะพร้อมที่จะแบ่งปันตอนนี้ต้องพูดถึงเรื่องกฎด้วยหรือเออก็แค่อยากเป็นกฎที่ซับซ้อนมากก็แล้วกันมันมีกฎเพียงข้อเดียวเท่านั้น สิ่งที่เจ้าจะต้องทำคือเก็บความลับนี้ไว้ เด็กๆที่หุบเขานี้ไม่ชอบที่ข้าทำอะไรแบบนี้โอ้ มันเป็นข้อห้ามอะไรทำนองนั้นสินะแล้วหากว่าข้าละเมิดกฎภายหลังล่ะ ท่านจะตามเชือดข้าหรือไม่ล่ะ ช่างกล้าหาญนัก <laughs> หากว่าเป็นเช่นนั้นเจ้าอยากให้ข้าเก็บไว้พิจารณาดีไหมล่ะไม่ดีกว่าดังนั้นวางใจได้ แม้ว่าภายนอกท่านจะดูเหมือนนักพจน์ แต่ความจริงที่ว่าท่านย่างเนื้อได้ดีข้าจะปิดเงียบไว้ก็แล้วกันโอ้ได้ผู้สมรู้ร่วมคิดแล้วเช่นนั้นพวกเราก็ข้าจะเป็นผู้หั่นให้เอง ส่วนขาถูกแบ่งอย่างเทียบเท่าหนึ่งต่อหนึ่งจะจะจะเจ้าใช้อะไรมาวัดว่าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งข้าก็ไม่ค่อยรู้ด้วยหรอกนะแต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะเคยหั่นเนื้อมาแล้วนับหนึ่งร้อยปีได้ <laughs> ของแค่นี้ไม่ต้องกล่าวหรอกแต่ท่านค่อนข้างที่จะสายตาดีเลยทีเดียวท่านปู่ฮะปู่ <laughs> เด็กบ้าอย่างเจ้ามาจากที่ไหนกันนะเช่นนั้นก็ลงมือกันเถอะ ฮะจะว่ายังไงนะเขาบอกว่าที่หุบเขาบูตึงมีหกตำหนักที่หลับไหลอยู่อืมให้ตายให้ตายเหอะนี่เจ้ากระโดดลงมาอย่างเลินเล่อเหรอเพียงก็เพื่อตามหาขุมทรัพย์ตำนานอย่างนั้นหรืออืมแต่ก็ มันก็เป็นความจริงเพราะว่ามรดกถูกพบที่นี่ไปแล้วสามสิ่ง และก็เพราะแบบนั้นจึงไม่มีหินเหลืออยู่ละแวกนี้อ่าและในเมื่อไม่มีใครมาอีกข้าจึงย่างเนื้อที่นี่ซะเลย ฮ่าเช่นนั้นท่านก็คงไม่ใช่ตาแก่ปรมาจารย์ที่อยู่อย่างสันโดษหรอกใช่ไหมอ่าท่านเป็นใครกันแน่ท่านปู่ ในสำนักตาเฒ่าผู้นี้เป็นที่รู้จักว่าไม่ฝักฝ่ายใด ผู้คนก็มักจะเรียกข้าว่าดาบอัศจรรย์ถึงกระนั้นข้าก็ถอนตัวจากแนวหน้ามานานแล้วล่ะปรมาจารย์หยกอัศจรรย์ดาบอัศจรรย์ดาบปัชญาต้นกำเนิดของกระบี่มือหนึ่งแห่งบูตึงผู้นำคนก่อนของสำนัก อ่าเอาไว้แค่นั้นล่ะ ว่าไปแล้วก็น่าเสียดายที่ไม่มีสุราดีๆอยู่ที่นี่ด้วยอ่าท่านน่าจะเตรียมสุราไว้บ้างนะคราวหลังนะหากว่าจะล่าหมีนะกิช่างเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดนักอ่าได้เตรียมไว้อย่างที่เจ้าคิดนั่นแหละ โอ้ท่านปู่ช่างรอบคอบเสียจริงๆแม้ว่าจะมาจากบูตึงเหมือนกันแต่ว่าท่านกลับนิสัยต่างกับคนบางคนจริงๆนี่เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรนี่เออเขาคือนักพจน์แก่ๆผู้ที่ออกเดินทางเพื่อไปยังแคมป์ฝึกนะข้าจำได้ว่าเขาเรียกตนเองว่าปรมาจารย์ไร้ขอบเขตหรืออะไรสักอย่างนี่แหละดูเหมือนว่าเขาจะมีชื่อเสียงพอสมควรเลยนะแม้แต่ท่าทางการเดินของเขาก็ยังแม่นยำทั้งความยาวของก้าวเดินหรืออะไรก็ตามทุกสิ่งที่เขาทำล้วนแต่เป็นกิจวัตรเดินเล่นช่วงบ่ายๆเสร็จสิ้นแล้วล่ะแล้วก็กำลังจะมุ่งไปยังหอฝึกในแล้วมาแล้วมาแล้ว สี่โมงก็สั่นละครั้งได้เขาเป็นคนที่แม่นยำรายละเอียดในการใช้ชีวิตดังนั้นทุกคนจงตั้งใจให้ดีล่ะอ่าแล้วก็ให้ท่านเป็นแบบอย่างให้ได้ที่ทำกิจวัตรเดิมๆเป็นเวลาทุกวัน <laughs> ฮ่าเขาเป็นอย่างนั้นแหละและเขาทำตัวดื้อแล้วก็หยุดอยู่แต่กฎเดิมๆของทุกๆวันหืมมันไม่ใช่แค่นั้นนะสิดังนั้นจึงต้องบลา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 แล้วก็ต้องฟังเสียงจากภายในหืม ฮะเอ้ยพวกเจ้านั่งให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือยังไงฮะตราบใดที่ข้ายังเป็นผู้รับผิดชอบการสอนอยู่กลุ่มเทวคุณธรรมพวกเจ้าทุกคนจะต้องทำตัวให้เหมาะสมตลอดเวลาก็เพราะแบบนั้นก็เลยไม่มีใครอยากไปรับคำสอนจากเขานะฮะสี่ชั่วโมงข้าขอตัวไปฝึกกับผู้อาวุโสยอมโดดีกว่าเออข้าว่าเราไม่ต้องมาดูกลุ่มเทวคุณธรรมก็ได้นะเออพวกเราไปดูหงแดงกันดีกว่าเออข้าเคยเรียนกับเขามาแล้วล่ะเออดังนั้นข้าขอผ่านแม้แต่สามยอดกระบี่ก็ยังปฏิเสธเลยเจ้าช่องหุนมากับพวกเจ้าด้วยอย่างนั้นหรือโอ้ ใช่แล้วใช่แล้วท่านสนิทกับเขาหรือโอ้โหสนิทคงจะไม่พอเพราะว่าเจ้านั่นคือศิษย์ที่ข้ารับเขามาในช่วงปีหลังๆนี่เองถึงเขาจะไม่เข้าใจนิสัยของข้าที่ชอบดื่มและก็ไล่ลำแต่เขาก็ฉลาดพอสมควรเลยแหละ อืม เขามีท่านเป็นอาจารย์เลยหรือโอ้ไม่หรอกต้องบอกว่าข้าโชคดีที่มีเขาเป็นศิษย์มากกว่าไม่มีใครบอกได้ว่าเจ้าจะมีความสัมพันธ์เช่นไรกับคนที่เจ้าพบในชีวิต ฮ่า ข้าไม่ได้พบเด็กที่น่าสนใจเช่นเจ้ามานานเหลือเกินมาออกกำลังกายหลังอาหารหน่อยกันเถอะเท่าผู้นี้เพิ่งจะบรรลุทฤษฎีดาบมาได้ไม่นานมานี้เองเจ้าอยากจะชมมันหน่อยไหมล่ะโอ้ถ้าฟรีก็จัดมาเลย <laughs> ช่างใจร้อนจริงเชียว ไม่ได้พบคนตรงไปตรงมาแบบนี้มานานแล้วจริงๆเคล็ดดาบของข้าในสายตาของเจ้าจะเป็นเช่นไรนะ เคล็ดวิชาดาบไทจิ ปัจฉยาแห่งข่ายสวรรค์ หืม นั่นมันสัตว์ประหลาดแบบไหนกันทุกคนยกระดับความระมัดระวังขึ้นซะพวกเราจะเริ่มการค้นหาจากตรงนี้หัวหน้าหน่วยจิตดำฮานจุมยอก รับทราบขอรับ หุบเขา วูตึง โอ้ เจ้าพาเขามาถึงหุบเขาบูตึงซะได้นะ การหลอกล่อคนบ้านี่คงจะเป็นประสบการณ์ที่ดีไม่น้อยหืมประสบการณ์ ที่ดีของเจ้านะสิปวดหัวจะบ้าตายเฮ้อ พวกเราเกือบจะถึงจุดหมายแล้วดังนั้นพวกเราคงจะนำทางเขาไปได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว คนเดียวเช่นนั้นก็ไม่มีใครคุมเขาด้วยระฆังวิญญาณแล้วสินะอ่าแต่เมื่อใดที่เจ้าถอนการควบคุมออกมามันก็คงเป็นสภาพที่น่าดูไม่น้อยไร้สาระนี่เจ้าคิดว่าข้าเอาอาหารผสมเม็ดยาควบจิตแล้วก็ยังใช้เคล็ดควบคุมรวบรวมกับกลิ่นธูปแสนหายากไปโดยไร้ประโยชน์อย่างนั้นหรือ ระฆังควบคุมเป็นเพียงตัวเสริมเท่านั้นแหละ เพราะตั้งแต่ที่ข้าได้ลงมือใช้เคล็ดลับควบคุมจิต ในถ้ำมารสวรรค์ ไอ้เวนี่มันก็ติดหนึบได้อย่างสมบูรณ์แล้วตอนนี้มีแค่เสียงเดียวเท่านั้นแหละที่ดังก้องอยู่ในหัวของมัน ข้า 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 โว้วโว้วโว้วโฮโหไม่ได้ปลดปล่อยเสียนานช่างสดชื่นจริงๆเห็นแล้วเจ้ามีความเห็นว่ายังไงบ้างล่ะไม่รู้สิทว่าดูเหมือนปานดาบรุนแรงเกินไปนะจนลดทอนกำลังและก็ความเร็วลงเคลื่อนไหวนั้นดีแต่มันขาดกำลังแบบนั้นมันจะไม่ขาดง่ายไปหน่อยหรือ ไม่นึกเลยว่าเขาจะวิจารณ์ส่วนที่ข้ามีปัญหาอยู่ได้อย่างแม่นยำเออหรือว่าเจ้าเด็กนี่อยู่ในระดับเดียวกับข้าไปแล้วในอายุเพียงเท่านี้เจ้ามองได้ขนาดนั้นเลยหรือเจ้าเป็นใครมาจากไหนกันแน่ข้าก็เพียงแค่อัจฉริยะอันดับที่หนึ่งที่มีอยู่ตอนนี้บนโลก คำว่าอันดับที่หนึ่งก็คือคำขยายที่ดีที่สุดต่อเด็กหนุ่มอัจฉริยะอย่างบริสุทธิ์และอายุน้อยเท่าข้าไม่รู้ทำไมแต่ข้าอยากจะเถียงจริงๆโดยเฉพาะไอ้คำว่าบริสุทธิ์ของเจ้าเนี่ย เพราะเจ้าน่าจะเป็นคนที่มีศัตรูรอบตัวเต็มไปหมดท่านปู่โหดร้ายเกินไปแล้วเด็กหนุ่มผู้มีจิตใจเมตตาจะมีศัตรูได้ยังไงกันท่านปู่หลังจากที่ท่านปล่อยข่ายสวรรค์ออกไปเหมือนจะมีฝูงนกกระจอกอยู่ไม่น้อยเลยนะโอ้โหแต่แกผู้นี้ไม่รู้จักนกกระจอกเหล่านี้เนี่ยสิว่าไปแล้วพวกมันซ่อนตัวตนได้ดีพอสมควรแม้แต่ข้าเองก็เพิ่งรู้สึกตัวพวกมันได้ตะกี้นี่เอง แต่ว่าแน่นอนว่ามันเป็นเพราะข้ากำลังมุ่งสมาธิไปกับการไล่ลำเพลงดาบ เช่นนั้นเองหรือเอาแบบนี้เป็นไงล่ะเดี๋ยวข้าจับนกกระจอกมาเป็นอาหารให้กันแล้วกันโอ้โหหากว่าเจ้าทำเช่นนั้นได้ก็ถือว่าค่าอาหารถูกใจอย่างแน่นอน <laughs> เดี๋ยวข้าจะช่วยอีกแรงกันแล้วกันนะอมิตาพุทธ ใครกันที่มันบังอาจมาปล่อยจิตสังหารในหุบเขาอันศักดิ์สิทธิ์ของบูตึง พอคิดถึงข่ายสวรรค์ที่ท่านปู่แสดงให้ข้าดูแล้ว ถึงมันจะยังหลวมไปหน่อยบ้าง แต่ก็คงไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ ถ้าหากว่าท้องนภาถูกฉีกออกจากกันนะมันก็คงจะประมาณนี้อันอัศนีบาทบทแห่งข่ายสวรรค์และปัตตภีขอบข่ายสวรรค์ร่ายลำแยกสวรรค์เฮ้ย เออ นั่นนะนั่นมันเออได้ยังไงแล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นเคล็ดวิชาที่เด็กนั่นใช้มันคือแบบเดียวกันกับเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนเป็นแน่ <laughs> เจ้าเด็กบ้านี่เจ้ายอมแพ้ไปเถอะนะเส้นทางของเจ้ายังอีกยาวไกลหรือเจ้าอยากจะตายกันล่ะ ข้ากงซุนจะไม่มีวันยอมแพ้ เป็นไปไม่ได้ ชายที่ถือว่าเป็นผู้สืบทอดของเก้าสำนักใหญ่ กำลังจะสถานด้วยความหวาดกลัว กระบี่ไทจิ นั่นคือ กระบวนที่กระบี่ไทจิที่สมบูรณ์ที่สุดที่ข้าเคยเห็นมาเลยไม่ว่าตาแก่นั่นจะน่าสะพรึงกลัวเพียงใดเขาก็ไม่มีทางหยุดหยุด เฮ้อ เอออา ชิเจ้าเด็กน้อยตรงนั้นนะ ข้าไม่อยากจะฆ่าเจ้านี่รีบเอาตัวมันออกไปให้เร็วๆเข้าสิ ได้ยังไงมนุษย์เขาถึงขอบเขตพลังแบบนั้นได้ยังไงกันอ่ะตะกี้ตะแก่นั่น ฉีกท้องนภาออกเป็นชิ้นๆทำลายความหวังใหม่ของก้าวสำนักใหม่จมอยู่ในความสิ้นหวังด้วยการขยับแค่เพียงแค่ครั้งเดียว ฮ่าข้าค้นพบแล้วเป้าหมายที่แสนยาวนานของชีวิตนี้มีเพียงแต่แก่นั่นที่รู้ว่าข้าแอบซ่อนแล้วก็รับชมอยู่ ข้าเก็บงำเรื่องนั้นไว้ในจิตใจและไม่เคยเล่าให้แก่ผู้ใดฟัง เพราะว่าในฐานะของความภาคภูมิใจของบูตึงด้วยกระบี่ของข้าข้าอยากจะเปลี่ยนการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวของตาแก่ลึกลับนั่นอ่าซึ่งมันยังตราตรึงอยู่ในจิตใจของข้าให้เป็นของตนเองแต่ท้ายที่สุดข้าก็อยากก้าวข้ามมันไป แต่หลังจากที่ฝึกปรือและคิดค้นนับไม่หยุดไม่หย่อนหนึ่งร้อยปี มันก็กลายมาเป็นเคล็ดลับวิชาไทจิขอบข่ายสวรรค์ถึงกระนั้นข้าก็มีอาสบัดความรู้สึกที่บอกว่าบางอย่างขาดหายไปได้จากนั้นข้าก็ตระหนักได้ว่า มันคือความอิสระ ความกลมกลืนกันระหว่างสวรรค์และปฐพีความอิสระอันไร้ขอบเขตที่ไม่ถูกมัดโดยสิ่งใดมันถูกรวบไว้ในการเคลื่อนไหวของตาแก่นั่นเพียงครั้งเดียว ตั้งแต่นั้นมาข้าก็หาหนทางที่จะก้าวข้ามมันไปเพื่อที่จะรวบรวมความอิสระไว้ในดาบจะจะเจ้าสร้างการเคลื่อนไหวแบบนั้นได้ยังไงกันดาบของข้ามันยังขาดอะไรอยู่ อืมเพลงดาบของท่านมันก็ยังเป็นอิสระอยู่นะท่านปู่เอ่อข้าจะบอกว่ามันก็เหมือนมีความหลงไหลบางอย่างที่เหนี่ยวรั้งท่านไว้นะจากความอิสระกระมังหืม เข้าใจแล้วนั่นคือเหตุที่แท้จริงนั่นเองข้าได้แบกมันไว้บนหลังของข้ามานับตั้งแต่วันแรกที่เห็นจนถึงทุกวันนี้ เออให้ตายสิแต่แก่นี่พลังเหลือล้นจริงเชียวฮ่าเอาละเอาละ ข้าคงจะต้องจัดการธุระตรงนี้ซะก่อนแล้วล่ะข้าได้ยินเขาว่ากันว่าคนแบบพวกเจ้าจะไม่เปิดปากไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ข้าเชื่อมันอย่างสุดใจจริงเลยล่ะเพราะต่อจากนี้เจ้าก็คงจะต้องทนสิ่งที่ข้าลงมือได้ตลอดใช่ไหม